อีซูซุดีแม็คซ์ พลานุภาพพลิกโลก
สวัสดีครับพี่ยุทธครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เรามาอยู่กันที่สนาม 4x4 Land
ใช่ครับ ก็คือตอนนี้เราอยู่กันที่ ISUZU 4x4 Land จังหวัดปทุมธานีครับ
ครับผม วันนี้จะแนะนำอะไรผมบ้างครับ
เบื้องต้นครับ วันนี้เราจะมารู้จักกับการใช้รถขับเคลื่อน4ล้อ โดยที่เราจะพยายามปรับตัวเองกับรถยนต์ให้รู้จักกันเข้าใจกัน แล้วก็เริ่มจากสถานีที่ง่าย ๆทำให้เราได้เข้าใจว่ารถยนต์ที่เป็นแบบขับเคลื่อน4ล้อ มีองค์ประกอบอะไรบ้าง แล้วถ้าเราจะขับเนี่ยองค์ประกอบนั้นให้ประโยชน์ หรือว่าให้แง่คิดกับการขับผ่านอุปสรรคได้ง่ายอย่างไรบ้าง
ครับ
สถานีที่1ครับใช้ชื่อว่าเอียงซ้ายเอียงขวา
อือหือ
ผมจะใช้ขาซ้ายวางที่พักเท้า ขาขวาวางกับพื้นนะครับ
ครับ
แน่นอนนะครับว่าการขับผ่านสภาพทางแบบนี้จะรู้สึกว่าต้องเร่ง แต่นี่คือพละกำลังของรอบเดินเบาในเกียร์อัตโนมัติครับ
โอ้ยอดเยี่ยม
ไปโดยที่ไม่ได้กดคันเร่งเลย ซึ่งภาพนี้ในอดีตทำไม่ได้นะครับ
อือฮะ
เกียร์อัตโนมัติของรถยนต์ทุกยี่ห้อเลยครับ ถ้าไม่เร่งเครื่องยนต์ขึ้นเนิน รถไปไม่ได้ ไม่ดับแต่ไปไม่ได้นะครับ
หยุดทันที
ใช่ครับ จุดต่อมาก็คือว่าช่วงที่เขากำลังขับผ่านที่พันทางเอียงขวาเอียงซ้ายแบบนี้เนี่ย จะรู้สึกได้ถึงอาการยืดยุบของช่วงล่าง ช่วงที่ล้อกำลังลอยพื้นแล้วตกไปที่พื้น ความนุ่มนวลช่วงล่างเป็นสิ่งที่ชี้วัดอีกตัวหนึ่งว่า รถยนต์ที่เป็นแบบ4ประตูนั้นก็ต้องตอบโจทย์ข้อนี้ให้กับลูกค้าเช่นกัน นี่คือสิ่งที่ทำให้ Isuzu V-Cross 4x4 มาขับแบบนี้แล้วรู้สึกว่านุ่มนวลนั่งสบายไม่กระแทกกระเทือน ทั้งหมดก็นี่ครับ จบสถานีหนึ่งเรียบร้อยครับ ไปด้วยรอบเดินเบาเกียร์ slow 4L
ความยากง่ายของสถานีเอียงซ้ายเอียงขวาอยู่ตรงไหนครับคุณ
ครับ ความยากง่ายอยู่ตรงจุดนี้ครับว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ระบบขับเคลื่อน4ล้อ ทันทีที่ล้อขับเคลื่อนลอยพื้น ล้อใดล้อหนึ่งที่ลอยพื้นเนี่ยไม่สามารถสั่งให้ล้อข้างที่ติดพื้นไปได้ การขับเข้ามาในทางที่เรากำลังเริ่มต้องให้ความแม่นยำนะครับ เนื่องจากว่าการขับในสภาพทางต่างๆ ทั้งในทางธรรมชาติเช่นกัน ถ้าเรากำหนดตำแหน่งของรถยนต์ที่ชอบใช้ภาษาอังกฤษคำว่า line ถ้าเราวางตำแหน่ง line ของรถยนต์ไม่ตรง ไม่แม่นยำ โอกาสที่ล้อจะยืดมากเกิน ยุบลงมาอย่างเร็ว แล้วก็โอกาสที่เราจะหมุนพวงมาลัยไปเกินวงรอบ แล้วก็หลงวงพวงมาลัยนั้นมี ก็เลยคิดว่าสิ่งสำคัญคืออยากให้รถยนต์เนี่ยมีอัตราเร่งที่ต่อเนื่อง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราไปด้วยรอบเดินเบาแล้วก็จบไปหนึ่งเรื่อง
ครับ
จุดที่2ก็คือกำหนดทิศทางรถยนต์ให้ตรงในการปรับกระจกมองข้างก้มต่ำ
อือหือ
จุดที่3คือพวงมาลัยที่เราจับ
ครับ
เราจะต้องจับแบบไม่กำจนแน่นแล้วก็ปวดเมื่อย ในขณะเดียวกันก็ไม่หลวมจนเกินไปจนหลงวงพวงมาลัย
คลายตัวได้
ใช่ครับ ให้ตัวพอดีพอดีนะครับ
ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สถานีที่
ครับ
1 จบแล้ว
ครับ
นะครับเทคนิคทุกอย่างท่านผู้ชมสามารถเอาไปใช้ได้
ครับ
ทุกอย่างเลยนะครับจากคำแนะนำของคุณยุทธ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ยุทธครับ
สวัสดีครับเรียนเชิญครับ ก่อนออกเดินทางก็คาดเข็มขัดนิรภัยให้พร้อมนะครับแล้วก็เช็คว่าเข็มขัดนิรภัยนั้นตรงตามตำแหน่งหัวไหล่แล้วก็มีความตึงพอดีนะครับ
ได้ครับ ครับผม วันนี้เราอยู่สถานีที่2
ครับ
ที่มีชื่อว่าอะไรครับ
สถานีที่2ใช้ชื่อว่าทิ่มหน้าทิ่มหลัง
อือฮึ
ก็คือมีหลุมลึกทั้งขวาและซ้ายตอนนี้ต้องใช้จังหวะที่ดีความต่อเนื่องที่ดีและก็ความแม่นยำที่มากขึ้น
อืม อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้น องค์ประกอบสำคัญทั้งหมดก็คือกำลังเครื่องยนต์ที่ต่อเนื่องความแม่นยำของพวงมาลัยตำแหน่งลายของล้อรถยนต์ แล้วก็สมาธิที่ดีของคนขับก็จะผ่านอย่างง่ายๆ
และถ้าว่ากันตามตรงพอเราจะเข้าสถานีที่2 อันนี้เราต้องใช้เกียร์
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ขับเคลื่อน4ล้อเกียร์
อะไรครับ
slow 4L นะครับ 4L เนี่ยอัตราทดมากกว่าปกติ
ครับผม โอเค
2.482 ก็คือตีซะว่า 2.5 เท่า
2.5 เป็นกลมๆไปเลย
ใช่ครับเพราะฉะนั้น
ครับผม
แรงม้าแรงบิดเท่าไหร่ก็คาดการณ์ได้ว่าเพิ่มขึ้นอีก 2.5เท่า
อืม
ตอนนี้เข้าที่ 4L เรียบร้อยนะครับแล้วก็เกียร์อัตโนมัติ Revtronic เกียร์เบอร์ 1ขาซ้ายผมอยู่ที่พักเท้าตลอดเวลานะครับแล้วก็ขาขวาวางกับพื้นตอนนี้จะเป็นการฝึกแล้วก็เช็คดูครับว่าตำแหน่งที่ผมว่ามานั้นตรงทางหรือไม่
ครับ ครับผม
2 ก็คือว่าถ้าเราไม่เร่งเครื่องยนต์
อืม
เราลองยื้อกับเขาดูครับว่าอาจจะใช้วิธีการใช้วงพวงมาลัยนะครับที่เขาบอกว่าใช้ทิศทางที่ว่า
อืม
track ไป track มาซ้ายซ้ายขวาขวานะครับใช้วงพวงมาลัยนั้นคือกำหนดทิศทางของยางช่วยบ้างรถยนต์จะผ่านได้ไหมนะครับซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมา
ครับ ครับ
3-4 เนินแล้วนะครับ แล้วจุดนี้ครับจะชี้ชัดได้อีกอย่างหนึ่งว่าช่วงที่ล้อกำลังลอยพื้นแล้วตกลงมากระแทกที่พื้นนั้นรถยนต์บังคับควบคุมง่ายแค่ไหน
อืม
นุ่มนวลนั่งสบายไหมนะครับ
ถือว่าสบายมากเลยครับตอนนี้เราก็ยังอยู่บน เนิน
ใช่ครับ
เนินนี้อยู่
ถ้าเรายังจำกันได้นะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ล้อลอยพื้นเป็นเมตรเลย
อือหือ
แล้วก็ตกลงมากระแทกแบบเบาๆนะครับ
นุ่มนวลมากเลยครับสำหรับ 4x4
ครับ สังเกตนะครับว่าถ้าดูจากพวงมาลัยผมจับตลอดเวลาไม่ได้จับจนตึงมากไม่ได้กำจนแน่นแล้วก็ไม่ได้ปล่อยอิสระจนเกินไปในขณะเดียวกันถ้าเราจับจนแม่นกำลังเครื่องยนต์ต่อเนื่องรถยนต์ก็จะไปง่ายขึ้นแต่ถ้าเราหลงวงพวงมาลัยคันเร่งบ้างถอนคันเร่งบ้างช่วงเร่งได้แรงบิดช่วงถอนได้
อือหือ ใช่ครับ
engine brake การขับแบบนี้ก็จะเสียจังหวะรถยนต์แล้วนะครับ
อืม ครับผมและ
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะต้องฝึกขับอีกทีก็คือถ้าเป็นสถานีนี้เน้นเพิ่มเติมคือว่าต้องฝึก เกร็งข้อเท้าขวา
อืมฮึ
เร่งให้เป็นจังหวะแล้วก็ค่อยๆถอยอย่างเป็นจังหวะ
แต่ถ้าท่านผู้ชมสนใจก็ มาได้นะครับที่นี่สนาม ISUZU 4x4
ครับ เป็นการใช้สมาธิที่ดีแบบหนึ่งครับกับการขับรถขับเคลื่อนสี่ล้อในสภาพเส้นทางธรรมชาติหรือที่โรงเรียนฝึกขับแห่งนี้นะครับ
ครับผม
Keep challenging for more freedom to explore.
จุดหมายใหม่ท้าทายได้ไม่สิ้นสุด Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
โรคไตวายที่น้องเป็นอยู่เนี่ยค่ะ เราพบว่าน้องมีภาวะหัวใจและตับล้มเหลวร่วมด้วย ดังนั้นทางเดียวที่จะรักษาได้คือต้องผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจตับและไตพร้อมกันค่ะ
มีคนเคยบอกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมักดีเสมอ แต่มีสักกี่คนที่รู้ว่าระหว่างทางกว่าที่ใครบางคนจะผ่านความทุกข์นั้นมาได้ มันยากลำบากแค่ไหน ยากที่จะเอาชนะความกลัวและความเจ็บปวด ยากที่จะลุกขึ้นสู้กับปัญหาที่ไม่รู้ว่าจะมีทางชนะมันได้ไหม กว่า 50 ปีที่ศิริราชมูลนิธิอยู่เคียงข้างคนไทย เพื่อเอาชนะความยากและอุปสรรคต่างๆ ตามเส้นทางของการรักษา ด้วยพลังแห่งการให้จะแปลเปลี่ยนเป็นความสุขของผู้ป่วยด้อยโอกาสให้ได้รับการรักษาอย่างเท่าเทียม ร่วมบริจาคให้ศิริราชมูลนิธิ มูลนิธิของคนไทย
เส้นทางแบบไหนที่ใช่สำหรับ Pajero Sport ทางตรง ทางลัด หรือทางลุย เส้นทางไหนต้องไปได้หมด เพราะทุกเส้นทางนั้นสำคัญที่สุด
คนแบบนี้ชอบฟังเสียงหัวใจเต้นแรงๆ ยิ่งเจอเรื่องท้าทาย ยิ่งอยากลงมือทำ พร้อมกับทุกด้านของชีวิต All New Mazda BT50
กระบะพันยักษ์เสริมเกราะใหม่ด้วยดีไซน์ทรงพลัง ขับเคลื่อนมั่นใจ ง่ายดายทุกภารกิจ New MG Extender
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift
ตอบทุกความสำเร็จเป็นหนึ่งเดียว สะท้อนตัวตนที่เหนือกว่า All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
Originality redefined.
Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก ตลาดรถยนต์เดือนมีนาคม 2564 มีปริมาณการขายที่ 79,996 คัน โดยอันดับหนึ่งสำหรับยอดขายรวมเป็นค่ายโตโยต้าค่ะ ยอดขายอยู่ที่ 276 คัน อันดับที่ 2 มาจากค่าย ISUZU ทำยอดขาย 17,523 คัน และอันดับ 3 มาจากค่าย Honda อยู่ที่ 12,295 คันค่ะ ซึ่งตลาดรถยนต์รวมนี้นะคะ เพิ่มขึ้น 25.6% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา โดยแยกเป็นตลาดรถยนต์นั่ง ยอดขายอยู่ที่ 30,183 คัน มีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้น 24.7% โดยอันดับที่ 1 มาจากค่าย Honda ยอดขายอยู่ที่ 8,953 คัน ตามมาด้วย Toyota ยอดขายอยู่ที่ 5,380 คัน และ Mazda ยอดขายอยู่ที่ 2,785 คันค่ะ และสำหรับตลาดรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ มีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้น 26.1% นะคะ โดย Isuzu มาเป็นอันดับ 1 ยอดขายอยู่ที่ 17,523 คัน ตามมาด้วย Toyota ยอดขายอยู่ที่ 16,896 คัน และอันดับ 3 มาจาก Ford ยอดขายอยู่ที่ 3,199 คันค่ะ แม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ในประเทศไทย ยังเป็นปัจจัยลบต่อเศรษฐกิจไทยโดยรวม แต่ด้วยมาตรการต่างๆจากภาครัฐในการช่วยเหลือประชาชน และกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเต็มที่ รวมถึงการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์เพิ่มเติม มีส่วนช่วยบรรเทาความตึงเครียดในการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชน และที่สำคัญค่ะ ตลาดรถยนต์ในเดือนนี้ได้รับปัจจัยบวกจากข้อเสนอพิเศษ และกิจกรรมส่งเสริมการขายของค่ายรถยนต์ในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 42 ที่เพิ่งจบไป ต้องยอมรับนะคะว่ามีส่วนกระตุ้นในการตัดสินใจซื้อของลูกค้าอย่างเป็นรูปธรรม ส่งผลให้ยอดขายโดยรวมในเดือนมีนาคมนั้นปรับตัวดีขึ้นค่ะ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมา และกลับมาเติบโตเป็นครั้งแรกในรอบปีสำหรับตลาดรถยนต์ในเดือนเมษายน เป็นที่น่าจับตามอง สืบเนื่องจากการระบาดของไวรัสโควิด-19 ระลอกใหม่ มีความรุนแรงกว่าระลอกที่ผ่านมา ส่งผลโดยตรงต่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่มีต่อเศรษฐกิจโดยรวม รวมทั้งอารมณ์ในการซื้อของลูกค้าลดลง แต่เป็นปัจจัยบวกจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐที่ยังคงดำเนินอยู่ค่ะ เช่น โครงการเราชนะและม.33 เรารักกัน สามารถช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้ประชาชน สามารถจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันได้บ้าง โดยยังคงมีแรงส่งต่อจากการนำเสนอแคมเปญเงื่อนไขเดียวกับมอเตอร์โชว์ของค่ายรถยนต์ และการทยอยส่งมอบรถยนต์ที่จองในงานมอเตอร์โชว์ที่ยังพยุงยอดขายรถยนต์ให้เดินหน้าต่อไปได้ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ที่มีแนวโน้มจะรุนแรงเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ โดยมีตัวเลขผู้ติดเชื้อในแต่ละวันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนส่งผลให้เกิดความแออัดและรอคิวนานของประชาชนที่กำลังจะเข้าไปใช้บริการในโรงพยาบาลต่างๆเป็นจำนวนมากในเวลานี้ ไปจนถึงเรื่องของเตียงผู้ป่วยที่เริ่มรองรับไม่เพียงพอ ซึ่งทางภาครัฐก็เร่งทยอยสร้างโรงพยาบาลสนามเพื่อรับมือกับสภาวะวิกฤตที่กำลังจะเกิดขึ้นในขณะนี้ซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยได้ร่วมมือกับทางผู้จำหน่ายรถยนต์ซูซูกิอาสาเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมในช่วงที่กำลังเผชิญวิกฤตจากโรคระบาดร้ายแรงในขณะนี้ผ่านทางโครงการ Suzuki Cross We Care ซึ่งผู้จำหน่ายรถยนต์ซูซูกิแต่ละแห่งได้เริ่มเข้าไปสนับสนุนความช่วยเหลือในพื้นที่ที่กำลังได้รับความเดือดร้อนค่ะโดยล่าสุดค่ะทางหมอแลบแพนด้าหรือเทคนิคการแพทย์ภาคภูมิเดชหัสดินได้รับการติดต่อจากโรงพยาบาลพหลพยุหเสนาจังหวัดกาญจนบุรีขอให้นำรถ Suzuki Carry Biosafety Mobile Unit ออกให้บริการประชาชนเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด -19 ในเชิงรุกแบบเคลื่อนที่และไม่มีค่าใช้จ่ายเพื่อแบ่งเบาภาระพร้อมลดความแออัดของประชาชนที่เข้าไปใช้บริการในโรงพยาบาล ซึ่งผู้จำหน่ายรถยนต์ซูซูกิบริษัทซูซูกิกาญจนบุรีจำกัดได้เข้าร่วมสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในครั้งนี้ตลอดระยะเวลาการให้บริการของหมอแลบแพนด้าในพื้นที่ดังกล่าวด้วยค่ะ ส่วนในพื้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นหนึ่งในพื้นที่สำหรับการสร้างโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับการรักษาผู้ป่วยจากการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ทางบริษัทซูซูกิหัวหินสิทธิพันธ์จำกัดและบริษัทซูซูกิเพชรบุรีสิทธิพันธ์จำกัดอีกหนึ่งผู้จำหน่ายรถยนต์ซูซูกิพื้นที่อำเภอหัวหินและจังหวัดเพชรบุรีได้ร่วมสมทบทุนแก่มูลนิธิโรงพยาบาลหัวหินพร้อมทั้งสร้างห้องอาบน้ำและห้องสุขาในเขตโรงพยาบาลสนามอำเภอหัวหินเพื่อรองรับและให้บริการแก่ผู้ป่วยที่เข้ามารับการรักษาในสถานที่ดังกล่าวอีกด้วยค่ะอีกทั้งผู้จำหน่ายยังให้ความใส่ใจพนักงานในองค์กรสำหรับหน่วยงานทางการแพทย์ที่ต้องการการตรวจสอบเชิงรุกกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อโควิด -19 สามารถติดต่อเพื่อนำรถ Suzuki Carry Biosafety Mobile Unit ไปใช้งานได้ฟรีนะคะเพราะถูกออกแบบมาเพื่อนำไปใช้งานด้านสาธารณประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปสามารถติดต่อได้ผ่านทางอีเมล kanpark@gmail.com หรือหมอแลบแพนด้าหมายเลขโทรศัพท์ 087-715-6166 ฟอร์ดประเทศไทยร่วมกับบริษัทโพลีเน็ตจำกัด ส่งมอบแว่นตานิรภัยทางการแพทย์ที่มีคุณสมบัติในการป้องกันการติดเชื้อทางดวงตาจำนวน 3,000 ชิ้น ให้แก่กระทรวงสาธารณสุข เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานทางการแพทย์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ฟอร์ดมีเจตนาอันแน่วแน่นะคะในการส่งมอบความช่วยเหลือในยามที่สังคมต้องการ และทีมวิศวกรของฟอร์ดก็มีความมุ่งมั่นในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆอยู่เสมอ ฟอร์ดจึงร่วมกับโพลีเน็ตซึ่งเป็นบริษัทคู่ค้าผู้ผลิตวัสดุชิ้นส่วนรถยนต์ฟอร์ดในการออกแบบและผลิตแว่นตานิรภัย โดยพัฒนาผลิตภัณฑ์จากการศึกษาข้อมูลและรับฟังประสบการณ์ใช้งานจริงของแพทย์ เพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานจริงได้อย่างเหมาะสม เพื่อสนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นแนวหน้าในการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 แว่นตานิรภัยทางการแพทย์ที่ฟอร์ดและโพลีเน็ตได้ร่วมกันผลิตขึ้น เป็นแว่นครอบตาที่ผลิตจากซิลิโคนเกรดทางการแพทย์นำมาประกอบเข้ากับเลนส์กระจกโพลีคาร์บอเนตซึ่งเคลือบน้ำยาป้องกันฝ้าทำให้มีความสามารถในการป้องกันดวงตาจากละอองน้ำ สารเคมีและของเหลวต่างๆ รวมถึงช่วยป้องกันการเกิดฝ้าขึ้นที่กระจก ในกรณีที่ใช้เป็นเวลานาน ช่วยให้การมองเห็นนั้นไม่พร่ามัวค่ะ โดยซิลิโคนเกรดทางการแพทย์ซึ่งมีความยืดหยุ่นทำให้ไม่เกิดความระคายเคืองต่อผิวหนัง สามารถสวมใส่ติดต่อกันได้เป็นระยะเวลานาน โดยไม่ทำให้เกิดรอยกดทับ นอกจากนี้นะคะ การที่กรอบแว่นซิลิโคนได้รับการออกแบบมาให้แนบสนิทกับใบหน้า นอกจากจะเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อโรคแล้ว ยังสะดวกต่อการเคลื่อนไหวในการทำงานต่างๆ อีกทั้งยังสามารถสวมทับแว่นตาได้ โดยไม่ทำให้ประสิทธิภาพการป้องกันลดลงเลยล่ะค่ะ และไม่ร่วงหลุดจากใบหน้าโดยง่ายด้วยนะคะ ซิลิโคนเกรดทางการแพทย์ที่ใช้ยังสามารถทนต่อความร้อนสูงถึง 200 องศา ทำให้ง่ายต่อการทำความสะอาดเพื่อลดการติดเชื้อ และการเกิดเชื้อราบริเวณข้อต่อที่ประกอบระหว่างกรอบซิลิโคนและกระจก นอกจากนี้นะคะ กระจกแว่นยังสามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ ทำให้สะดวกในการชำระล้างสิ่งสกปรกต่างๆ และยังมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน โดยไม่เปลี่ยนรูปทรง ไม่มีสารปนเปื้อนที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพด้วยค่ะ
Keep challenging for more, freedom to explore.
จุดหมายใหม่ท้าทายได้ไม่สิ้นสุด Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift
ปาเจโร่สปอร์ตให้ความสำคัญกับความปลอดภัยด้านไหนบ้าง ด้านหน้า ด้านหลัง หรือด้านข้าง ก็ปลอดภัยทุกด้าน เพราะทุกช่วงเวลากับคนสำคัญนั้นพลาดไม่ได้
คนที่ใช้หัวใจไปกับทุกสิ่งที่อยากทำวันนี้ เพื่อความสุขในวันพรุ่งนี้ของตัวเองและคนรอบข้าง พร้อมกับทุกด้านของชีวิต All New Mazda BT50
กระบะพันยักษ์เสริมเกราะใหม่ด้วยดีไซน์ทรงพลัง ท้ายกระบะใหญ่แบ่งเบาได้ทุกภาระหนัก พร้อมลุยอุปสรรคไปกับคุณ New MG Extender
ตอบทุกความสำเร็จเป็นหนึ่งเดียว สะท้อนตัวตนที่เหนือกว่า All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
Originality redefined.
Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะสำหรับ The All New McLaren Artura ซุปเปอร์คาร์ไฮบริดสมรรถนะสูงรุ่นแรกของ McLaren Automotive ประเทศอังกฤษ ด้วยการพัฒนาบนแพลตฟอร์มใหม่ McLaren Carbon Lightweight Architecture ที่แข็งแกร่งและน้ำหนักเบา McLaren Artura เปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกในโลกเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ และทาง McLaren Bangkok ก็ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทแม่ McLaren Automotive ด้วยการส่งซุปเปอร์คาร์ไฮบริดรุ่นนี้มาอวดโฉมในไทยเป็นประเทศแรกของภูมิภาคอาเซียน The All New McLaren Artura เป็นซุปเปอร์คาร์ซีรีส์ไฮบริดรุ่นแรกค่ะของ McLaren Automotive ที่ขึ้นสายการผลิตและทำตลาดต่อสาธารณชนอย่างเป็นทางการ ด้วยการหลอมรวมประสบการณ์และความเชี่ยวชาญกว่า 50 ปี จากการพัฒนา Racing Car สู่ Road Car พร้อมนำเทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัย ระบบไฮบริดชั้นสูงเพื่อถ่ายทอดสมรรถนะที่สมบูรณ์แบบให้ถึงมือผู้ขับขี่ค่ะ
Artura เนี่ยต้องบอกว่า เนื่องจากราคาที่สามารถจับต้องได้แล้วเนี่ยนะครับก็คืออยู่ที่ 16 ล้าน7แสนบาทเนี่ย มันยังเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด เนื่องจากมันเป็นเทคโนโลยีไฮบริดนะครับซึ่งถ้าในบรรดาคลาสของซูเปอร์คาร์ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นราคาที่จับต้องง่าย แล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่เรา pass ลงมาจากรุ่นระดับเลเวลของ hypercar ไม่ว่าจะเป็น McLaren P1 หรือ McLaren Speedtail ที่เราสะสมประสบการณ์เรื่องของซูเปอร์คาร์ไฮบริดเนี่ยมาเนี่ยระยะเวลาประมาณ 6-7 ปีแล้วนะครับแล้วก็เรายังเอาผสมผสานเรื่องของเทคโนโลยีของ F1 นะครับเข้ามาอยู่ในรถคันนี้ด้วย แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยคือ all new นะครับ all new ก็คือตั้งแต่ชัดซีช่วงล่าง แล้วก็วัสดุทุกชิ้นนะครับผมเองผมยังหาชิ้นเดิมไม่เจอเลย เพราะฉะนั้นมันคือ 100% all new จริงๆครับผม เป็นโอกาสที่ดีมากๆครับวันนี้แล้วก็ เราในตรงนี้เราก็มีเรื่องของ แคมเปญเรื่องของ warranty เรื่องของอะไรเพิ่มเติมขึ้นให้ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีใครที่จองในงานก็คือวันนี้กับพรุ่งนี้ เรามีกระเป๋าเป็นแบบกระเป๋าคาร์บอนไฟเบอร์ของ Tumi เป็นเซตให้ครับผมก็มูลค่าก็เป็นแสนครับผมครับใช่
สำหรับ McLaren Supercar ที่ไม่เน้นเพิ่มจำนวนผลิต และไม่มีรถเครื่องยนต์วางหน้า รถ 4 ประตูหรือ SUV ดังนั้นเราจึงเป็นซุปเปอร์คาร์ยี่ห้อสุดท้ายในโลกสำหรับปีนี้ยังทำการตลาดอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยมุ่งเข้าหาลูกค้าโดยตรงที่เป็นตลาดเฉพาะกลุ่ม จากซุปเปอร์คาร์เรามาดู super luxury กันบ้างค่ะ เป็นข่าวสุดท้ายแล้วนะคะ เมื่อสองสุดยอดแห่งแบรนด์หรูจับมือกันระหว่างโรลส์รอยซ์กับแอร์เมสโดยเป็นการผลิตตามคำสั่งพิเศษ Rolls-Royce Motor Cars ได้ร่วมสร้างสรรค์ยนตรกรรมสุดอลังการแฟนทอม สั่งผลิตพิเศษกับแอร์เมสอย่างที่ไม่เคยทำที่ใดมาก่อน ออกแบบและรังสรรค์ด้วยมือโดยทีมผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Bespoke ของ Rolls-Royce ที่สำนักงานใหญ่ในกู๊ดวูดและแอร์เมสในปารีส ในชื่อว่า Phantom Orif สะท้อนถึงตัวตนและความคลั่งไคล้ของเจ้ายนตรกรรม ซึ่งเป็นนักธุรกิจชาวญี่ปุ่นที่ชื่อว่ายูสกุ มาเอซาวะ ภายนอกเป็นสีพิเศษ two-tone สีเขียวและสีครีมที่เคลือบโอริฟ เครื่องถ้วยชามเซรามิกโบราณของญี่ปุ่น ภายในตกแต่งด้วยหนังของ Hermes สี Onion Green เป็นหลัก โดยมีรายละเอียดในส่วนจุดสัมผัสของลูกค้าที่เกิดขึ้นทันทีเมื่อเข้าไปนั่งในรถ เช่น พวงมาลัย มือโหนจับประตู ตำแหน่งเกียร์ และปุ่มปรับอุณหภูมิภายในรถ หนังของ Hermes ถูกใช้ตกแต่งบริเวณบนแผงหน้าปัด บริเวณเสาด้านในและชั้นวางของในรถ รวมถึงพื้นผิวที่ไม่สามารถเด่นชัดนักได้แก่ ช่องเก็บของด้านหน้า และใช้บุห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายรถ กล่องคอนโซลกลาง ช่องเก็บ decanter และตู้แช่แชมเปญค่ะ บริเวณหมอนรองศีรษะ และที่รองขาของเบาะที่ด้านหลังตกแต่งด้วยหนังเย็บทรงกระบอกสไตล์ Hermes ที่มีความประณีต ในขณะที่มีการใช้สี Seashell White ให้เข้ากับพรมปูพื้นรถที่ทำมาจากขนแกะ มอบสัมผัสของความสว่างและโปร่งสบายทั่วภายในห้องโดยสาร แฟนทอมที่มีเอกลักษณ์คันนี้ คือการหลอมรวมของตะวันออกและตะวันตก ความเก่าและความทันสมัย ความเงียบสงบและความเบิกบานใจ เป็นการแลกเปลี่ยนทางความคิดสร้างสรรค์ และวัฒนธรรมครั้งใหญ่เลยล่ะค่ะ